นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง แพะวิเศษ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี้มีลูกสาว3คน และมีแม่คนหนึ่ง แต่ลูกสาวคนสุดท้องมักจะโดนพี่สาวรังแกอยู่เสมอ เนื่องจากเธอมีใบหน้าที่งดงามที่สุดในบรรดาพี่น้องทั้งหมด และแม่เองก็เข้าข้างพี่สาวทุกครั้งเวลาที่เธอโดนรังแก ทำให้เธอรู้สึกว้าเหว่ในบ้านหลังนี้ ลูกสาวคนสุดท้องจะมีแพะตัวหนึ่ง ซึ่งเธอเก็บมันได้ในป่า ในตอนที่เธอนำเอาเจ้าแพะกลับมาบ้าน มันยังเป็นแพะผอมแห้งตัวเล็กๆ เธอเฝ้าเลี้ยงดูมัน จนตอนนี้มันกลายเป็นแพะอ้วนน่ารัก เธอมักจะพามันไปกินหญ้าที่เนินเขาทุกวันเป็นกิจวัตร วันเวลาผ่านไป เหล่าลูกสาวทั้ง3คนต่างก็เติบโตขึ้น ผู้เป็นแม่ต้องการจะให้ลูกสาวแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา จึงได้พาบรรดาลูกสาวไปเดินตลาด เพื่อให้พบปะกับบรรดาหนุ่มๆบ้าง สามสาวกลายเป็นจุดสนใจของบรรดาหนุ่มในตลาดอยู่ไม่น้อย ต่อมาไม่นาน มีหนุ่มน้อยคนหนึ่งเข้ามาพูดคุยกับผู้เป็นแม่ เขาต้องการแต่งงานกับลูกสาวคนสุดท้อง แต่แม่กลับบอกว่าอยากให้เขาแต่งงานกับพี่สาว เพราะอยากให้พี่สาวได้แต่งงานก่อน หนุ่มน้อยไม่ยอมรับข้อเสนอ เขาต้องการแต่งงานกับลูกสาวคนสุดท้องเท่านั้น เมื่อการเจรจาไม่สำเร็จ หนุ่มน้อยก็ได้แต่จากไปอย่างเสียดาย พี่สาวทั้งสองโกรธเคืองน้องสาวคนสุดท้องเป็นอย่างมาก ต่างก็โทษว่า เพราะน้องสาวคนสุดท้องทำให้พวกเธอไม่ได้แต่งงานจากนี้ไปพวกเธอจะไม่ให้อาหารแก่น้องสาวคนสุดท้องกินอีก เย็นนั้น น้องสาวคนสุดท้องร้องไห้อ้อนวอนขออาหารเพราะความหิว แต่พี่สาวและแม่ต่างก็ไม่ยอมให้เธอกินอะไร เธอได้แต่นอนร้องไห้ทั้งคืน เช้าวันต่อมา น้องสาวคนสุดท้องพาแพะออกมากินหญ้าที่เนินเขา เธอหิวมากเพราะไม่ได้กินอะไรเลย จึงร้องไห้ออกมา เจ้าแพะเห็นเธอร้องไห้เสียใจจึงเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง เจ้าแพะจึงบอกว่า ต่อจากนี้ไปเวลาที่เธอหิวให้พูดว่า แพะจ๋าฉันหิวจังเลย แล้วเธอจะอิ่มท้อง หญิงสาวจึงลองพูดดู ทันทีที่เธอพูดจบ เจ้าแพะก็กลายร่างเป็นโต๊ะที่มีอาหารแสนอร่อยวางอยู่เต็มโต๊ะ มีทั้งขนมปังหอมกรุ่น ราวกับเพิ่งอบมาใหม่ๆ ซุปข้นร้อนๆ และมีผลไม้สดฉ่ำน่ากินอีกด้วย หญิงสาวกินอาหารด้วยความอร็ดอร่อย เมื่อเธอกินอิ่มท้อง โต๊ะอาหารก็กลายร่างกลับเป็นแพะน้อยตามเดิม เจ้าคือแพะวิเศษ หญิงสาวพูด พลางกอดแพะด้วยความรักใคร่ เวลาผ่านไปหลายวัน ทั้งแม่และพี่สาวทั้งสอง ต่างก็ไม่เห็นน้องสาวคนสุดท้อง อ้อนวอนขออาหาร แม้ว่าจะไม่ได้กินอะไรเลยก็ตาม จึงเกิดความสงสัย เช้าวันต่อมา พี่สาวคนโตจึงได้ตามน้องสาวคนสุดท้องไปเลี้ยงแพะด้วย หญิงสาวทั้งสองนั่งเฝ้าแพะอยู่ใต้ต้นไม้ จนพี่สาวคนโตเกิดความเบื่อหน่าย น้องสาวคนสุดท้องจึงให้พี่สาวนอนหนุนตัก และร้องเพลงกล่อมจนกระทั่งพี่สาวหลับไป เธอลองเรียกพี่สาวเพื่อให้แน่ใจว่าพี่สาวหลับแล้ว จากนั้นน้องสาวคนสุดท้องจึงค่อยๆแอบย่องไปกินอาหารที่โต๊ะอาหารแพะวิเศษ จนกระทั่งอิ่ม แล้วกลับมานั่งให้พี่สาวคนโตนอนหนุนตักเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เย็นนั้นพี่สาวคนโตกลับมาเล่าให้พี่สาวคนกลางและแม่ฟังว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ทั้งหมดก็ยังไม่หายสงสัย เช้าวันต่อมาพี่สาวคนกลางจึงไปเลี้ยงแพะกับน้องสาวคนสุดท้อง และก็เช่นเคย เพราะต้องนั่งเฝ้าแพะเป็นเวลานาน พี่สาวคนกลางก็รู้สึกเบื่อหน่าย น้องสาวจึงให้นอนหนุนตักและร้องเพลงกล่อม แต่ทว่าพี่สาวคนกลางกลับแสร้งทำเป็นหลับ เมื่อน้องสาวคนสุดท้องคิดว่าพี่สาวหลับแล้ว จึงแอบย่องไปกินอาหารกับแพะวิเศษเหมือนอย่างเคย พี่สาวคนกลางจึงเห็นทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้น เย็นนั้น พี่สาวคนกลางเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่สาวคนโตและแม่ฟัง ทั้งหมดจึงตัดสินใจที่จะฆ่าแพะนำมาเป็นอาหารเย็น ในคืนนั้น น้องสาวคนสุดท้องเสียใจมาก ที่แพะที่ตัวเองรักถูกเอาไปทำเป็นอาหาร ทั้งแม่และพี่สาวต่างก็กินแพะโดยที่ไม่ได้แบ่งให้เธอแม้แต่คำเดียว เธอนอนร้องไห้เพราะสงสารเจ้าแพะน้อย คืนนั้นเธอฝันว่า เจ้าแพะน้อยมาบอกให้เธอเก็บเขาและกีบของมัน เอาไปฝังที่สวนหลังบ้าน โดยอย่าให้ใครเห็นเด็ดขาด เช้าวันต่อมา หญิงสาวรีบทำตามความฝัน เธอเข้าไปในครัวและพบว่า เขาและกีบของเจ้าแพะน้อยยังกองอยู่ที่นั่น เธอรีบเอาไปฝังตามที่เจ้าแพะน้อยบอกเธอในความฝัน วันนั้น พี่สาวและแม่ต่างก็กินอาหารที่ทำจากเนื้อแพะ โดยที่ไม่ได้แบ่งหญิงสาวเหมือนเช่นเคย วันต่อมาก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น พื้นดินตรงที่หญิงสาวฝังเขาและกีบแพะเอาไว้ มีต้นแอปเปิลสีทองเกิดขึ้นมา ต้นแอปเปิลสูงใหญ่ มีลูกแอปเปิลสีทองอยู่เต็มต้น แต่ไม่ว่าพี่สาวและแม่ของเธอจะพยายามเก็บลูกแอปเปิลอย่างไร กิ่งของต้นแอปเปิลก็จะเอียงหลบไปอีกทางทุกครั้ง แต่เมื่อน้องสาวคนสุดท้อง เอื้อมมือไปเก็บลูกแอปเปิล ต้นแอปเปิลกลับโน้มกิ่งลงมาให้เธอเก็บอย่างง่ายดาย เมื่อหญิงสาวกินแอปเปิลก็พบว่ามันอร่อยกว่าแอปเปิลลูกใดๆที่เธอเคยกินมาก่อน ขณะที่พี่สาวและแม่กำลังหัวเสียกับเรื่องที่เกิดขึ้น หน้าบ้านก็มีเสียงร้องเรียกดังขึ้นมา เมื่อแม่เดินออกไปดูก็พบกับขบวนราชรถของเจ้าชายที่บังเอิญผ่านมาทางนี้ แล้วถูกกลิ่นหอมแสนอร่อยของแอปเปิลสีทองเย้ายวนทำให้ต้องแวะมายังบ้านหลังนี้ ผู้เป็นแม่รีบสาธยายให้เจ้าชายฟัง และเชิญเจ้าชายมายังสวนหลังบ้าน เมื่อเจ้าชายเห็นก็อยากจะลิ้มลองผลแอปเปิลดู บรรดาพี่สาวต่างพยายามเก็บผลแอปเปิลทองเพื่อเอาชนะใจเจ้าชาย น้องสาวคนสุดท้องถูกบังคับให้แอบอยู่หลังพุ่มไม้ เธอยืนดูพี่สาวพยายามกระโดดโหยงเหยงเพื่อเก็บผลแอปเปิล แต่ก็ไม่มีใครสามารถเก็บได้เลย แม้แต่เจ้าชายที่พยายามเก็บผลแอปเปิลเองก็ทำไม่สำเร็จ ขณะที่เจ้าชายกำลังจะถอดใจจากการลิ้มลองผลแอปเปิล เขาก็เหลือบไปเห็นน้องสาวคนสุดท้องแอบอยู่หลังพุ่มไม้ ในมือของเธอถือแกนแอปเปิลสีทองที่กินเกือบหมดแล้ว เจ้าชายจึงขอให้เธอช่วยเก็บแอปเปิลให้ พี่สาวและแม่ต่างก็พยายามห้ามเจ้าชาย แต่เจ้าชายไม่ฟัง ยังคงยืนยันให้น้องสาวคนสุดท้องเก็บผลแอปเปิลให้ เมื่อหญิงสาวเก็บผลแอปเปิลมาส่งให้เจ้าชายได้กิน เจ้าชายก็รู้สึกต้องตาหญิงสาวเกิดเป็นรักแรกพบ หลังจากกินแอปเปิลเสร็จแล้ว เจ้าชายจึงพาน้องสาวคนสุดท้องกลับเข้าวังเพื่อแต่งงานด้วย หญิงสาวเอาแกนแอปเปิลสีทองที่กินเหลือมาปลูกที่สวนในวัง และราวกับปาฏิหาริย์เช้าวันต่อมา ต้นแอปเปิลสีทองก็เติบโตขึ้นที่สวนในวัง โดยที่ต้นแอปเปิลสีทองที่สวนหลังบ้านของเธอกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับไม่เคยมีต้นแอปเปิลอยู่ที่นั่น นับจากนั้นเป็นต้นมา แอปเปิลสีทองก็กลายเป็นสิ่งวิเศษที่อยู่คู่กับวังแห่งนี้ และหญิงสาวกับเจ้าชายก็แต่งงานใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข